The Matter What Matters to You.
สวัสดีครับผมมีมนามสมมุติและนี่คือรายการ What Do You Meme เราจะพาทุกคนไปพบกับมีมในตำนานและวิธีการใช้นะฮะในสถานการณ์ต่างๆหรือใครสงสัยในมีมไหนว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาวันนี้โควิดได้กลับมาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้มึงก็ยังจะกลับมาอีกวันนี้ผมก็เลยหามีมที่สามารถนำมาเล่นแก้เครียดในสถานการณ์ช่วงนี้ได้นะฮะ คือถ้าพูดถึงโควิดแล้วเนี่ยเมื่อปีก่อนมันทำให้เรารู้จักกับมีมนี้ครับผม ใช่ฮะมันคือมีมเอสโคบาที่เราเคยนำมาเล่าให้ฟังนั่นเองฮะคือตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่าเอ้ยมันคืออะไรเพราะบางคนก็แบบไอบางคนก็ปวดหัวตัวร้อนแต่แบบบางคนก็ไม่แสดงอาการอะไรเลยนะฮะมันจึงทำให้มีมนี้แจ้งเกิดขึ้นมาในไทยอย่างเป็นทางการเพราะทุกคนต่างก็สงสัยว่าเอ้ยกูติดยังวะอะไรอย่างงี้ แต่แน่นอนว่าเมื่อมันกลับมาอีกครั้งในปีนี้นะฮะเราก็จะนำมีมใหม่ๆมาแมทช์ให้เข้ากับสถานการณ์ในตอนนี้กัน สำหรับมีมแรกที่จะนำมาเล่นในวันนี้นะฮะก็คือมีมนี้ครับผม ผมขอเรียกมันว่ามีมเฮ้ยใจเย็นพี่แล้วกันโดยมันจะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งฮะกำลังห้ามผู้ชายอีกคนหนึ่งที่แบบ กำลังจะเดินตามผู้หญิงไปอารมณ์แบบเฮ้ยนายใจเย็นโดยวิธีการใช้ของมันก็ง่ายๆครับผมคือเราจะแปะคำที่แทนอะไรบางอย่างที่ตัวผู้ชายทางขวาแบบนี้นะฮะเช่น ผม ที่รอไปเที่ยวในวันหยุดยาว จากนั้นก็พิมพ์ข้อความที่เป็นสิ่งที่ผู้ชายทางขวาสนใจลงไปบนตัวผู้หญิงที่กำลังเดินผ่านแบบนี้ฮะ และปิดท้ายด้วยสิ่งที่มาขัดขวางไม่ให้มันเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับว่าต้องเป็น โควิดมันก็จะหมายความว่าผมที่อุตส่าห์จองโรงแรมเพื่อไปเที่ยววันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์แต่ก็ต้องมาแคนเซิลนอนอยู่บ้านก็เพราะมึงอีกแล้วนะ โทษฮะพอดีใส่อารมณ์ไปนิดนึงซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ประมาณนี้ครับผม และก่อนจะจากกันไปนะเราจะมาทิ้งท้ายธีมโควิดกันอีกสักมีมดีกว่าแน่นอนครับว่าช่วงนี้ไปข้างนอกเราก็ต้องพบกับความเสี่ยงนะผมเลยเอามีมคนชอบเสี่ยงมาเล่นครับผม หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะ กับมีมจากหนังเรื่อง Passenger เรื่องนี้ครับผมมีมนี้ก็เล่นง่ายมากฮะโดยมันจะเริ่มจากผู้หญิงข้างบนเนี่ยเป็นคนพูดว่าฉันชอบคนที่ทำอะไรเสี่ยงๆจากนั้นผู้ชายพระเอกของเราเนี่ยก็จะพูดเรื่องเสี่ยงๆที่ไปทำมาก่อนจะโดนจูบเพราะแบบถูกใจอะไรอย่างงี้ งั้นเราลองมาพิมพ์เรื่องเสี่ยงๆเพื่อให้เธอคนนี้ถูกใจเรากันครับเริ่มจากประโยคแรกฮะ ฉันชอบคนที่ทำอะไรเสี่ยงๆ แน่นอนครับว่าไม่มีอะไรเสี่ยงไปกว่าการที่ผู้ชายพูดว่าผมแทงม้าเต็งด้วยการสั่งวัคซีนแค่เจ้าเดียว เท่มากครับ เท่มากฮะ แต่เท่บนความเสี่ยงของคนมากขนาดนี้มึงช่วยไปเสี่ยงกับชีวิตมึงคนเดียวเลย ส่วนใครที่อยากลองเล่นมีมเหล่านี้เดี๋ยวผมจะลองแปะ template เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะสำหรับ week ต่อไปใครอยากจะรู้ว่าเราจะนำมีมมาเล่นในสถานการณ์ไหน อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ได้เลยฮะ หรือใครมีมีมที่น่าสนใจสงสัยว่าเล่นยังไง หรืออยากแนะนำก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ